ขาข้างนี่
มาแม่ไม้อยู่ไหน
มาอีกหน่อยนึง เบรกอยู่ไหมพอ
พร้อมหรือยัง พิเศษให้
เอา
แม่ไม้พดติดทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ
พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วนะ
ลัคกี้
คนบ้าเลยจะแข่งกับลุงอ่ะ
โย่
เอ้าดูดิครับ
พิเศษให้
เข้าวินแล้วนะครับกำลัง
แม่ไม้พดติดทุกคนทุกท่านเลยเด้อ
จะออกสตาร์ทนะครับ โอ้ยไปท้าลุง แกะแข่งเฉยเลยเอ๊ะ
ใครอยากสนุก
ไอ้นี่ เอ๊ะ
เชิญมาทางนี้ครับ
ดู คนอะไรใบขับขี่มีหรือเปล่า
ฉายา ใครไม่สนุกเราสนุกคนเดียวครับ
เออ ลุงแกะมีมาใบขับขี่ตลอดชีพเลย เป็นแล้ว เจ้ามีใบขับขี่ก่อน
อย่าลืมนะครับผม
ตลอดชีพนะ ตลอดชีพนะ
เขาบอกว่า เลือกคบให้ดูใจ
แล้วเอาจะไปแข่งอีกแล้วโอ้ดูดิจะท้าลุงแกะ
ถ้าเลือกต่อไป เชิญป้ายหน้าครับผม
ดูอายุโอ้โห ตัวเองเพิ่งจะป.1 ไปท้าคนอายุ70-80แข่ง บ่ห่มซ้ำงามนะลูกแก ถุงห่มไหม หาเสื้อห่มกันแล้วหัวหลานเลย เอา ต่อไปตัวเองก็ผมงอก
มา ท่านใดยังไม่มีคู่ชีวิต
ถ้าตัวเองไม่ผมงอกก็คือตัวเองไม่อยากเข้าเหรอ
ตรงนี้
อยากเข้าไหม
แม่ไม้ผัวติดโสดอยู่ครับ
อยากเข้าไหมมานี่ มานี่อยากเข้าไหม เร็วๆ ไม่อยากก็คือว่าไม่เข้าไง เลี้ยวไปพูดด้วย นะ เอาไงเห็ดส่วนอยู่นะ
จังหวะนี้เขาบอกว่า
คนอะไร เอาไปแล้วออกตัวเลยลูกแก่ก็ไปแล้วไปคนละทางอีกโอ้
แม่ไม้ชอบ ว่าแต่แม่ไม้ชอบเลย ผมก็ชอบเหมือนกันนะ
ยอด <laughs> วันเอาไว้พลัง
ไม่ได้ชอบแม่ไม้นะครับผมชอบเพลง
ออกตัวพร้อมกันเลยโอ้ย
ถึงเวลา
ไปหลอกแข่งกับลุงได้ไงวะ
คว้าไว้ก่อนนะ กำขี้ดีกว่ากำตดครับทุกคน
ลุงเลยออกตัวไปแล้วไปต่อลุงแล้วจะแข่งไอ้นี่
ชีวิตคนเราอย่าไปเลือกเยอะครับ
มันก็เป็นเสียว